สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force Mobile อัปเดต patch ใหม่มาพร้อมกิจกรรมใหม่ที่โดดเด่นอย่าง Arknights Force การรับสมัคร Operator Voice of the Ark ถ้าถามว่าเราได้อะไรในการเล่นกิจกรรมนี้ก็ตรงนี้เลยครับ ร้านค้าสมบัติ ตัวเกมแจกสกินปืนสีทองของปืน Car-15 ตรงนี้มันบั๊กนะครับ มันไม่ใช่ AK-12 นะ ดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ย การรับสมัคร Operator จะแบ่งการรับสมัครเป็น 3 แบบ แบบ Gold Slot Silver Slot และ Bronze Slot โดยมีทรัพยากรที่ต้องใช้คือ 2 ตัวนี้ครับ กดเข้ามาเลย โดยไอ้สีแดง Orundum เนี่ย เราจะหาได้จากทั้งโหมด Operation และโหมด Warfare เลยนะครับ โดยโหมด Operation ผู้เล่นจะได้รับ Orundum เพิ่มเติมตามรายได้ในแมตช์นั้น ก็ยิ่งออกเยอะมันก็ยิ่งสุ่มให้เราเยอะนะครับ ส่วนของ Warfare เราจะได้ Orundum เพิ่มเติมตามคะแนนในแมตช์ยิ่งได้คะแนนเยอะมันก็ยิ่งสุ่มให้เยอะนะครับ ก็คุณสามารถดูได้ว่าคุณได้ Orundum มากน้อยแค่ไหนจากการกดที่รับบันทึกตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าผมเล่น Warfare ด้วยคะแนนที่ต่างกัน การได้ Orundum ก็จะต่างกันไป ส่วนของ Operation ผมไม่ได้เล่นต้องขอโทษด้วย และอย่างที่ 2 ใบรับสมัคร Operator ส่วนได้ยังไงก็ทางขวาเลยครับ เอาชีวิตรอดใน Operation 30 นาที เล่น Warfare 30 นาที แล้วก็ล็อกอิน ส่วนวิธีการได้อีกอย่างหนึ่งคือจากกิจกรรม Voice of the Ark ครับ เพียงแค่เราทำกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ นี่อย่างเล่น Operation 1 แมตช์ Warfare 1 แมตช์การเล่นเพลง และเมื่อทรัพยากรเราพร้อมแล้ว เราก็พร้อมรับสมัคร Operator จะมีการรับสมัคร Operator ที่แตกต่างกัน อย่าง Bronze Slot จะใช้เวลา 20 ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ 60 และ 1 ใบรับสมัคร Operator Silver Slot ใช้เวลารับสมัคร 8 ชั่วโมง ใช้ 240 Orundum และ 1 ใบรับสมัคร Operator ส่วน Gold Slot นะครับGold Slot จะใช้เวลาแค่ 30 นาที และใช้ 600 Orundum ครับ กับ 1 ใบรับสมัคร Operator ในที่นี้ผมกดช่อง Gold Slot ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างรับสมัครเสร็จแล้ว นี่จะเป็นอย่างนี้ครับ และนี่คือหน้าตาของ Operator ที่เรารับสมัครนะครับ จะเป็นเงาพันนี้ Tip and trick เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เราออกมาดูตรงนี้ และนี่คือหน้าตาทั้งหมดของ Operator ที่เรารับสมัครนะครับ ก็มันจะเป็นเงาแบบนี้ ในการสะสมนั้นเราจะเป็นต้องจำรูปลักษณ์ของเงาของ Operator ที่เรารับสมัครด้วยนะครับ เราต้องจำให้ได้ว่าเราจะรับสมัครตัวไหน และมันได้ตัวไหนมาเรายังขาดตัวไหนอยู่ ก็เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างกันนะครับ เงาที่เราจะได้ เลือกได้แค่1ใน4นะครับทุกคนเลือกได้แค่1ตัวเท่านั้น คุณผู้ชมต้องเลือกดีๆนะ ดูยากจัง ขนนก2มีร่ม อย่างเมื่อกี้มีตัวไหนบ้างนะ อ๋อ 2 ตัวนี้เหรอ มีวงแหวนทั้งคู่ มีวงแหวนทั้งคู่2นิ้ว ส่วนอันนี้อะไรไม่รู้ ถือร่มแล้วดูหน้าตารกๆ อันนี้เหรอ อ๋อ ในที่นี้ผมขอเลือกเจ้าตัวนี้แล้วกัน เพราะมันอยู่ล่างสุด ปึ๊บ พอกดเข้ามาแล้ว ของรางวัลจิ๊บจอยมาก เป็นเงาตัวแรกครับ ถ้าเราได้ตัวเดิมซ้ำก็เราก็จะได้เจ้า LMD นี่เพิ่มนะ ก็แอบเล่นยากนิดหนึ่งแต่เพื่อ skin ฟรีนะครับ <laughs> ก็การหา LMD ก็จะมีทั้งหมด 4 ทางนะครับ จากกิจกรรม Void the Ark การรับสมัคร Operator เล่น map ใหม่ในโหมด Operation และการเล่น map ใหม่ในโหมด Warfare ในที่นี้แค่คุณไปกดใช้กล่องกระสุนใน map ใหม่นะครับ แค่นั้นเอง คุณก็จะได้ LMD มาแล้ว ก็นี่คือตัวอย่างรางวัลนะครับ คุณจะได้ skin สีส้มฟรี และของรางวัลเพิ่มเติม อย่างเสบียง และ name card ของ Operator ธีม name card นี่น่าจะเป็นวันชิวๆของ Operator นะครับ ส่วนใครชอบตัวไหนก็ เลือกตัวนั้นเลยครับ ก็กิจกรรมเด่นๆอีกอย่างหนึ่งเลยครับ คือการแจกการ์ด Arc Force นะครับ การ์ดนี้ไว้สุ่มตัวละครของลูน่าในร้านค้า ก็การสุ่มก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ ส่วนผมก็ เกลือชิบหายเลย <laughs>
I'm an overthinker, lost in my mind. I'm always searching for answers I'll never find. I dissect every moment, every choice.